เอายังอยู่กันแค่ภูเก็ตค่ะไปติดตามในเรื่องค่าแรงกันมั่งนะคะโดยนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะคะก็ได้มีการเปิดเผยถึงการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำว่าไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการเท่าไรนักค่ะ จากกรณีที่มติคณะกรรมการค่าจ้างกระทรวงแรงงานค่ะได้มีการสรุปผลปรับค่าแรงขั้นต่ำปี 65 โดยปรับขึ้นสูงสุด 354 บาท แล้วก็ต่ำสุด 328 บาท มีผลตั้งแต่ 1 ตุลาคมนี้นะซึ่งจังหวัดภูเก็ตก็ติด1ใน 3ของจังหวัดนะคะที่มีค่าแรงสูงสุดก็คือ 354 บาท ในเรื่องนี้ค่ะนายธเนศตันติพิริยกิจนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตก็มองว่าตอนนี้เนี่ยภูเก็ตประสบปัญหาซ่องเรื่องซ้อนกันค่ะเรื่องแรกก็คือภูเก็ตเนี่ยขาดแคลนแรงงานรุนแรงในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารบริษัทนำเที่ยวในขณะที่ต้นทุนแรงงานสูงขึ้นแต่คิดว่าพอซ่องปัจจัยนี้มาซ้อนกันก็จะมีบางอย่างที่ชดเชยกันค่ะเพราะว่าเมื่อที่พี่เบาเกลี้ยงแรกแต่เดียวเมื่อไรก็ตามที่
อืม อืม
demand มากกว่า supply การจ้างงานก็จะมีการขยับราคาค่าจ้างสูงขึ้นอยู่แล้วซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยผู้ประกอบการภูเก็ตก็มีการจ้างงานสูงว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำอยู่แล้วกันด้วยภาวะขาดแคลนแรงงานนะคะถ้าถามว่าตอนนี้ผลกระทบมีมากมายแก่ว่าพนีค่ะแก่ว่าณวันนี้นะคะถ้าให้เลือกระหว่างต้นทุนที่สูงขึ้นกับการที่ไม่มีแรงงานทำงานเราประสบปัญหาไม่มีแรงงานทำงานมากว่าค่ะยกตัวอย่างกันว่าการจัดกิจกรรม
ครับ
Chef's Table นะคะในงานประเพณีถือศีลกินผักเนี่ยเขาก็มีการเชิญผู้ประกอบการอาหารสุขภาพไปแล้วนะแต่ว่าไล่ๆร้านบอกพันนีค่ะก็คือว่ายากที่มานะแต่ว่าพอมาแล้วไม่มีคนทำงานค่ะเนื่องจากว่าที่ร้านเองก็คนไม่พอนะ
ในกับการที่รัฐบาลปรับค่าแรงขั้นต่ำนั้นนะครับอาจจะไม่ช่วยดึงดูดให้คนเข้ามาทำงานที่ภูเก็ตเพราะที่ผ่านมาภูเก็ตเนี่ยขาดแคลนแรงงานอยู่แล้วและมีอัตราค่าจ้างสูงกว่าขั้นต่ำอยู่แล้วนะครับแต่ในแง่ของคนทำงานจะได้ประโยชน์มากกว่าโดยเฉพาะคนที่อยู่ในท่านหลังนะครับจะได้มีโอกาสปรับค่าครองชีพของตัวเองขึ้นมา ในส่วนของผู้ประกอบการนะครับก็ต้องยอมรับว่านะครับในแง่ของต้นทุนค่าแรงถือเป็นปัจจัยหลักแต่คิดว่านะครับจากที่เราประสบปัญหาโควิด -19 ช่วงที่ผ่านมาที่ไม่มีงานทำนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีงานทำแต่ไม่มีคนทำงานครับดังนั้นคิดว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะมีความกังวลเรื่องไม่มีคนทำงานมากกว่าต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับในจากธุรกิจเนี่ยเริ่มเดินหน้าได้แล้วแม้ว่าต้นทุนของแรงงานจะกระทบบางแต่ในแง่ของต้นทุนในการดำเนินธุรกิจปัจจัยขาดแคลนแรงงานสำคัญมากว่าเราไปความเสี่ยงกันเลยครับ
ค่ะ
โควิดที่ผ่านมาที่เราไม่มีงานทำ กลับมาถึงวันนี้เรามีงานทำแต่เราไม่มีคนทำงานผมคิดว่าวันนี้ถ้าผู้ประกอบการกังวลผมว่ากังวลว่าไม่มีคนมาทำงานมากกว่ากังวลว่าต้นทุนที่มันสูงขึ้นนะครับเพราะวันนี้ธุรกิจมันเริ่มเดินแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นทุนของแรงงานอาจจะกระทบบ้างในแง่ของต้นทุนของการดำเนินธุรกิจนะครับแต่ว่ายังไงก็ปัจจัยการขาดแคลนแรงงานก็ยังถือเป็นปัจจัยที่สำคัญมากกว่าแต่ถามว่าพอรัฐบาลปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นเนี่ยครับผมว่าในแง่ของคนทำงานเองผมว่าน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าคือในแง่ของคนที่อาจจะอยู่ในฐานล่างนะครับก็จะได้มีโอกาสปรับค่าครองชีพของตัวเองขึ้นมานะครับ